เล่นปัญญาปอนำโชคใส่เต็มพิกัดอันดับที่มาเจอกับสิงห์ปทุมต่างคนต่างเบียดต่างคนเรือบ้านเดียวกับใครดีใครอยู่ใครบนใครไปเสือทับเยือนจะหนีกันไปสองตัวจะมีตัวหนึ่งตัวได้พายเสียทีวัดปอนำโชคจะทำได้หรือไม่ได้
เอาละครับปัญญาปอนำโชคบอกว่าถ้วยพระราชทานสนามนี้ข้าจองได้ไหมข้าจองได้ไหมยังไม่ตอบยังไม่ตอบเพราะสิงห์ปทุมวัดฉางสิงห์ปทุมวัดฉางเริ่มเปิดไปพายแล้วเริ่มเปิดไปพายแล้วเขาบอกว่าถ้าจะได้ถ้วยต้องฝีมือต้องฝีมือและปัญญาปอนำโชคก็โชว์ฝีมือแล้วให้เทพสิงห์ปทุมรู้ว่าตอนนี้ถ้วยพระราชทานขออยู่ฝั่งวัดมะขามนะจ้า
ว่าแล้ว100 เมตรสุดท้ายได้ท่าได้ทีปัญญาปอนำโชคใส่เกียร์4ตีเกียร์5ป่าไปเกียร์6กระดกไปเกียร์7เกียร์หลุดล่วงน้ำเกียร์หลุดล่วงน้ำขวาขึ้นมาใส่ไปแต่สิงห์ปทุมบอกว่าเกียร์ออโต้ก็ไม่ไหวใช่แล้วปล่อยให้ ปัญญาปอนำโชค พายสบายสบายครับ50 เมตรสุดท้าย100 ลำเข้า
เส้นชัย